สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ชวนไปทานข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวดูนะคะว่าเราไปร้านไหนอะไรยังไงเนาะไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ทานด้วยกันเนาะไปเลยค่ะ อันนี้พามาที่นี่เลยค่ะ ที่ร้านนี้ชื่อร้าน Sixty Town ค่ะ เป็นสวัสดีครับ เป็นเป็นร้านที่มาประจำ เป็นร้านที่เรามากันประจำเลยที่ร้านนี้ อยู่ใกล้ๆบ้าน สวัสดีค่ะ ก็ <laughs> สวัสดีเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ในรถก็สวัสดีไม่ได้นะ คุณเคนสวัสดีหน่อยไหม
สวัสดีครับ
เออ <laughs> เนาะ อันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขา เขาจัดลมให้เราอย่างแรงเลย เพราะวันนี้เนี่ยเรามาทานอาหารนอกบ้านเนาะ อืม เพราะว่าเป็น เป็นเรียกง่ายว่าเป็นวันครบรอบวันแต่งงานก็ว่างั้นเถอะ เออ เราก็เลยมาทานอาหารกัน ตอนแรกก็ ก็ลืมลืมแล้วแหละ ทีนี้คุณเคนน่ะเนาะ <laughs> แกทวงขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเราก็ยังไม่ <laughs> ยังไม่รู้สึกรู้สา <laughs> คือก็ยังงงๆอยู่ว่าแกถามถึงอะไรอะไรประมาณแบบนี้ เออ เมื่อวานนี้แกบอกว่า เมื่อวานแกบอกว่า เออ วันนี้เราจะทานอะไรกันดี เราก็บอกอ๋อ เดี๋ยวมีตลาดนัด เดี๋ยวไปซื้อสลัดให้แกบอกอ๋อเหรอ <laughs> ซื้อเลยซื้อตลาด เมื่อวานนี้ซื้อซื้อสลัดค่ะ ซื้อสลัดกับหมู <laughs> หมูปิ้งให้แก ก็เนาะ <laughs> ถึงว่าแหละ คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบสบายๆ ไม่ไม่ซีเรียสเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยึดติดว่า เออ วันนี้เป็นวันพิเศษนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนั้น ทุกวันเหมือนกันหมด เออ นั่นนั่นคือความรู้สึกของเรา แต่ว่าเนาะเขาอ่ะ เขาก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเขาช่างจำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เตือนเราแทน ก็ ก็วันนี้ก็เลยจัดให้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ย ไม่ค่อยอยากไปไหน บอกตรงเลย อยู่บ้านได้ก็อยู่อะไรเงี้ย บางทีมีงานต้องทำยังต้องแบบว่าแบบโอ้โหแบบ ปกอะไรอะ <laughs> ใส่หน้ากากสองชั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ย แบบมันเป็นอะไรที่เราต้องดูแลตัวเองอะค่ะ ฉะนั้นก็ถามว่าวันนี้เราออกมาเราไม่กลัวเหรอ เราก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าอย่างว่าแหละที่ร้านเนี้ยเราพยายามเอ่อหาที่นั่งที่มันมันอยู่ในที่โล่ง เออ แล้วก็น้องเขารู้น้องเขาพัดลมมาเปิดให้ <laughs> แล้วพอพอเราจับอะไรนิดนึงน้องเขาก็เอาเจลมาวางไว้ให้ เออ อะไรอย่างเงี้ย น้องไม่ว่ากันเนาะ คือทุกวันเนี้ยเราเราเราต้องโปรเทคตัวเอง เพื่อเพื่อให้เราชีวิตเราปลอดภัย นะคะ ก็ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวคุยต่อเนาะ คุยต่อนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าหลังจากที่คุณเคนเขามารับที่ airport ที่ซิดนีย์แล้วเนี่ย ก็เราก็ไปที่บ้านนะคะ เราไปที่บ้าน แต่ระหว่างทางอะค่ะ ระหว่างทางที่นั่งรถไปอะเออเออวันนั้นเนี่ยเครื่องเครื่องไปคือ landing อยู่ที่ประประมาณประมาณเจ็ดโมงเช้าแต่ว่า ที่ออสเตรเลียเนี่ยอย่างหนึ่งคือแดดจะจัดอะค่ะช่วงเจ็ดโมงเช้าของเขาเนี่ยแดดจ้าแล้วแดดจ้าแล้วแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออทีนี้ ช่วงการการการเดินทางไปที่บ้านอะ คือเราก็มองท้องฟ้าเนาะท้องฟ้าเป็นสีฟ้าจริงๆค่ะคือท้องฟ้าสวยมากสวยมากๆเลยนะคะวันที่ไปเนี่ยคือเรามีความรู้สึกว่าเออแบบเนาะมันเห็นความต่างมันเห็นความต่างมันเห็นแบบเรามีความรู้สึกเอออย่างน้อยๆเราเราลืมลืมลืม ความเศร้าเออ ลืมความเศร้าที่เราคิดถึงคนที่บ้านไปชั่วคราวอะค่ะก็เลย ก็เลยเนาะได้เห็นได้เห็นวิวได้เห็นทิวทัศน์ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงที่บ้านเพราะว่า ระยะทางจากที่บ้านกับ airport เนี่ยมันไม่ได้ไกลกันมากมันก็ประมาณสิบเอ่อ from from the airport to to our house in Australia around fifteen minutes, right?
Fifteen minutes, twenty minutes, twenty minutes.
Yeah. อืม ก็อย่า
twenty minutes.
คือประมาณสิบห้านาทีสิบห้ายี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยถ้ารถติดก็ยี่สิบนาทีก็ถึงอะไรอย่างงี้ไม่ไกล ฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนี่แหละเราก็ซึมซับบรรยากาศเนาะมันเหมือนเป็นโลกใหม่ของเราถ้าว่าไปแล้ว <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วแต่ว่า วันนี้ที่เราเห็น เรามีความรู้สึกว่าเออเราจะจดจำทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่เราได้เห็นนะคะแล้วเราก็จะไปเล่าให้ลูกเราฟังเออเราคิดไว้แค่อย่างนั้นจริงๆนะคะว่าเออเนาะคืออะไรที่เรามีโอกาสแล้วก็แล้วก็ลูกไม่ได้เห็นน่ะก็อยากให้ลูกได้รับรู้อยากให้ลูกได้เห็นด้วยคิดแบบนั้นนะคะ โอเค <laughs> ตอนนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ได้ได้อาหารแล้วค่ะตอนนี้ได้อาหารแล้วอันนี้เป็นซุปเห็ดค่ะซุปเห็ดวันนี้สั่งซุปเห็ดค่ะ สำหรับตัวเองเนาะ วันนี้สำหรับตัวเองก็สั่งซุปเห็ดค่ะซุปเห็ดกับอ่าขนมปังกระเทียมชีสอืม อยากทานอะไรมันเบาๆแค่นั้นพอแล้วค่ะ <laughs> ของคุณเคนเขาเขาเขาขอจัดหนักก็ก็เรื่องของเขา ทีนี้ก็เนาะระหว่างทางที่ที่เราเดินทางเนี่ย เราก็คือเราเห็น เห็นคือเราเห็นหลายๆอย่างถ้าว่าไปแล้วเห็นหลายๆอย่างที่เราที่เราคิดว่าเออสิ่งเหล่านี้เรามันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเรา เราเห็นเอ่อ รถรถบัสอ่าเราเห็นรถบัส ที่อยู่ด้านหน้าเราแล้วเขาจอดอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเห็นรถบัสมาพูดเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่ที่พูดถึงเรื่องรถบัสเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าคือเห็นลักษณะการจอดของรถบัสอะค่ะ คือเขาจอดเทียบกับฟุตบาทนะคะ เทียบกับฟุตบาทแล้วก็แล้วก็อ่าอ่าเขาเรียกอะไรบันไดที่ขึ้นนะคะบันไดที่ขึ้นเนี่ยมันจะมันจะสนิทกับฟุตบาทเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเผอิญพอดีวันนั้นเนี่ยเราเห็นคนพิการนะคะเออเขาก็เขาก็เอารถของเขาอะขึ้นอ่าขึ้นขึ้นบนรถบนรถบัสอืมซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เห็นได้เห็นวิถีตอนนั้นขณะนั้นนะนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยคือคนขับรถเขาลงมาช่วย <laughs> คนขับรถเขาลงมาช่วย เป็นอะไรที่เราเออเรามีความรู้สึกว่าเออเนาะ อันนี้ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบกับ กับ ที่เราเคยเห็นผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย เนาะมันมันทำให้เรารู้สึกเออมันมันดีอ่ะมันดีแก่ใจ <laughs> มันดีแก่ใจ อันเนี้ยค่ะ แล้วก็พอไปถึงที่บ้านเนี่ย บ้านที่เราอยู่เนี่ย ที่คุณเคนเขาอยู่เนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเป็น unit อะเนาะมันเป็น unit อ่า สามชั้นอ่าเป็น unit สามชั้น อืม แล้วก็แกอยู่ชั้นสามแกอยู่ชั้นสามเออ แล้วพอไปถึงแกก็ แกก็หอบหอบหิ้วกระเป๋าขึ้นไปให้ที่ชั้นสามอืม เพราะว่ามันไม่มีลิฟต์ค่ะ เพราะว่าคือเนาะด้วยกฎหมายของที่ที่ออสเตรเลีย ถ้าเป็นตึกที่มีความสูงอ่า สามชั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมีลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็เป็นภาระของคุณเคน แต่ว่าเราไม่ได้มีอะไรมากมาย เราไม่ได้ขนอะไรไปมากมาย <laughs> เสื้อผ้าอะไรก็ไม่ได้มีเยอะอะไรอย่างนี้ก็สบายสบายอ่า อันนั้นแหละค่ะ ก็เนาะก็ถึงถึงที่บ้าน โอ้พอถึงที่บ้านแล้วแบบเออเนาะเรามีความรู้สึกว่า เออ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป <laughs> คือเฮ้ยเราเห็นว่า คือพอถึงที่บ้านเรามีความรู้สึกเออทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเนาะเออเนี่ย ชีวิตเรา เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกแล้วอะไรอย่างนี้เออเราเราเราพูดกับตัวเองเนาะ ชีวิตเราเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกละ นับหนึ่งใหม่ในเรื่องอะไรบ้างอะ เออ ในเรื่องอ่าคนที่อยู่ ใกล้ชิดเรา อาหารการกิน วิถีชีวิต อ่า อะไรอีกอะ หน้าที่การงานก็ไม่มีกลายเป็นคนตกงานอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะคือคือคนเราอ่ะก็ไม่ทราบเนาะคนอื่นคิดยังไง แต่สำหรับตัวเองอ่ะมันมันเหมือนแบบมันเหมือนกับอ่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ มันกระบวนการคิดมันมันหลั่งออกมาแบบโดยโดยธรรมชาติของมันนะคะว่าเวลาที่เราเพลินๆเนี้ยเราก็จะคิดต่อว่าเออเนาะเฮ้ยแล้วเราจะทำอะไร เราจะอยู่ยังไง เราจะอะไรยังไงแบบมันประมาณแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เออ เออ ก็ ก็มองนู่นมองนี่ไปเถอะเออสักพักหนึ่งอืม มันจะทำให้สติเรากลับมาค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เราพอพอเราหยุดไปสักพักหนึ่งเนี่ยเรามันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเนาะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็เป็นไปเป็นไปได้ด้วยตัวของมันเองแหละ เออฉะนั้นถ้าเราคิดเยอะเราเครียดเยอะตัวเราก็แย่ ก็ก็เลยปล่อยมันเป็นไปตามวิถีทางของมัน เออเนาะ คือถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ไม่ ถ้าเราไม่จับโจทย์ไม่อะไรอย่างเงี้ยเราเราเราไม่อดตายเราคิดแค่นี้แหละเออเราคิดแค่นี้จริงๆ เรามีความรู้สึกว่าเราไหนๆเราก็มาแล้วอะเราก็ต้องไปให้สุดทาง <laughs> อันนี้เป็นแนวคิดจริงๆนะคะ มาแล้วไปให้สุดทางค่ะ แล้วเราจะไม่เสียใจนะคะ เราจะไม่เสียใจว่าเออเนาะทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมวันนี้เราไม่ทำแบบนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ย นี่คือวิธีคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็พยายาม ทำชีวิตให้มีความสุขกับมัน อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็มีความสุขกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ ขนมปังชีสค่ะ น่าอร่อยเนาะ <laughs> น่าอร่อยอ่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ ในตอนต่อไปเนาะว่า เออเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตที่โน่นเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าขณะนี้อาหารมาแล้วค่ะ ขออนุญาตทานก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ เนาะทานด้วยกันนะคะ <laughs> กับซุปเห็ดค่ะ ซุปเห็ด ซุปเห็ด ทานด้วยกัน <laughs> ก็เนาะทานด้วยกัน อันนี้เลยค่ะ <laughs> ขนมปัง ขนมปังค่ะ ขนมปัง ขนมปังอบชีสค่ะ อืมอร่อยหอม หอมชีสค่ะ กรอบด้วยอร่อย ทำซุปเห็ดอร่อยค่ะ เป็นคนชอบทานแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ สบายสบาย ปกติแล้วซุปเนี่ย ก็ทำทำทานประจำ คุณเคน enjoy ค่ะ enjoy
Enjoy it. Enjoy.
enjoy <laughs> หัวล้านเลย enjoy <laughs>
Enjoy.
อร่อยนะ ก็ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันเนาะอร่อยดีเหมือนกันนะอร่อยดี ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ใน jendinine on my way นะคะ ในชีวิตต่างแดนเนาะอืมประสบการณ์ที่เจอเจอเพียบค่ะ ก็เล่ากันไปเรื่อยๆเนาะเรียกไงว่าเล่ากันไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เบื่อกันนะคะ ก็เนาะ <laughs> ก็ก็เล่ากันไปเรื่อยๆค่ะ ก็เท่านี้นะคะ ก็ไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามเนาะก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ